สวัสดีครับพบกับผมในช่อง Team สองแปดสามหนึ่ง นะครับผมและทุกท่านก็อยู่ในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับผมวัดคลิปสำหรับในวันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับปืน BAS-B นะครับผม หรือชื่อจริงชื่อหนึ่งคือ เอ็ม ซี เอ็กซ์ Spear นะครับผม หรือ เอ็ม เอ็กซ์ ห้า โอเค มาของแต่งผมจะใช้เป็น เอ่อปากบอกปืนสั้น บูบูเอ็ก เฮ้ยบู เอ็น บู เอ็น เอส แซด ขีดสี่ห้า จุดแปดนะครับผมอืม ใต้ลำกล้องผมจะใช้เป็นกริปจับคอมโมโด คอมโมโดนะครับผม แมกกาซีนจากเดิมๆมาประมาณยี่สิบนัดนะมันยิงไม่พอเราเลยเอาสามสิบนัดธรรมดาแล้วจะใช้แม็กสี่สิบนัดไปเลยก็ได้แต่ว่าผมจะเอาให้มันคล่องตัวหน่อยนึง ต่อไปกล้องก็จะใช้เป็น เอส แซด โรโรบูนะครับผม เอ็กซ์ แซด โรบู ต่อไปกระสุนปืนผมจะใช้เป็น จุด สองเจ็ดเจ็ด กระสุนเพลิงนะครับผมเอออันนี้ยิงแรงหน่อยแต่ว่าจะลดระยะ damage ระยะความแม่นยำด้วย โอเคของแต่งก็มีเท่านี้นะโอเค ปืนสำรองปืนสำรองแน่นอนว่าเอาปืนพกอย่าง เอ็กซ์ ยี่สิบสอง หรือว่า Glock Glock สิบเจ็ดนะครับผมอืม เฮ้ย Glock ยี่สิบเอ็ดดิเออ Glock ยี่สิบเอ็ด ของแต่งไกลปืนยิง ยิงให้ยิงให้ไวนะครับผมอืมปืนพกเกมนี้ยิงช้าไม่ไม่มันไม่เหมือนภาค มันไม่เหมือน โบบายนะครับผม ต่อไปปากลำกล้องผมจะใช้เป็น คอม คอมเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้า F Pistol เอ้ย พิสคอมนะครับผม เอ้ยอ่านสะกดไม่ถูก <laughs> เลเซอร์ผมก็จะใช้เป็นเลเซอร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับผม กล้องเล็ง ก็จะใช้เป็น S S Z Sigma I Sigma อันนี้น่าจะเป็น ภาษา <coughs> อันนี้น่าจะเป็นสี่นะครับผมเออมาเป็นเลขเยอรมัน กระสุนผมก็จะกระสุนเพิ่มระยะความเสียหายนะครับผม โอเค ของใช้ก็มีเท่านี้ มีอยู่สองตัวอย่างโอเคไป โอเคแมปมากมา kill confirm นะครับผม เกมก็ยังมีกระตุกอยู่แต่ว่าก็ลื่นไหลกว่าเดิมละ อาจจะมีบั๊กมั่งเล็กน้อย เอาไม่ใช่คน <laughs> วายโอ้อาก้า เปิดมาก็โดนอาก้ายิงแล้ว เรียบร้อยแตกหนึ่ง ว่าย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 กระตุกเอื้อ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตปรับแป๊บ เฟรม โอเค ต่ำสุดเนี่ยแหละ เอาแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> นู่นแหละรอปีฝ่า ฝ่าเกมน่าจะดีขึ้นนะ ผมก็จะทำจะทำแบบสลับสลับเกมไปเรื่อยๆนะ ภาคเก่าผมยังไม่ลบ ก็ยังเล่นอยู่ตามปกติ ว้า ล้มไปอีกหนึ่งครับ ว้าย ไป let's go let's go ยิงยิงยิง วาย reload ช้าไปหน่อย ไม่ได้เอา perk reload ไวมา อืม แอล เอ็น จี แอล เอ็น จี เอ็ม สองสี่เก้า โอ้ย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  โอ้โห หาย หายไหนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับกระสุนไฟนะครับ บอกเลยว่าพี่เก็บ วาย โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ บาซูก้า มันน่าจะเป็นโซน สามดีสามมันดีสองตัว ปืนกล็อกของเรานี่มันแน่นอนจริง วาย แต่ก็สู้ปืนกลไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้เราจะใช้กระสุนหัวแรงมาหน่อยนะ วายโดนกาดมาจากไหนอือ โอ้ตรงนี้ โอ้โหได้กินเราเลย เล่นไปเมื่อกี้ เฮ้ยเก็บปืน ถามก่อนเลยไม่รู้ เอ๊ะโอ้โหไม่ได้ ปืนพกอย่างน้อยก็ฆ่า วาย วาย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 กระตุก เฮ้ยไม่ตายได้ไงโอ้ระยะหวังผลเลยนั่นน่ะ
Covering your six.
ยิงข้างบนไม่มองข้างเลยกู เกิดอะไรขึ้น
Approaching from the rear.
อือหือ หิวคิวแต่ไม่ดูเลยกู คนเข็ดคน เข็ดภารกิจของ
Requesting close air.
ใคร
Target marked. Covering your six.
โลกสวัสดีครับโลก คุณไปแล้วหนึ่ง เข้าหัว มึงช้อนมาดีเข้าหัวเต็มๆ โอ้ยไม่โดนวะ ขึ้นไปแหวงมัน ว้าย โอ้ โอ้ my god
Changing mag.
มีด้วยเหรอ วิธีนี้ โอ้ย เกลียดมากตัวดัก โอ้ยระเบิดตัวเอง <laughs> ไม่ ย้อยลงมาตัวตัวเอง อ๋อไม่ไม่ยุ่งกับตัวนั้นนะ วายกระตุกกระตุก โอ้ยทะลุ <laughs> ทะลุเข้าเพื่อนเราเต็มๆ โอ้ โอเคมาแมปที่สอง เช็คกระสุนโอเคหกบุ๊บ ปั๊บ ชิป
Domination.
Domination
All Saber, capture and hold the objectives to win.
ชิงพื้นที่ ยึดจุด A ก่อนเพื่อน กระตุกเหมือน เดิมเฮ้ยระเบิด
Alpha secure. The lead is ours.
มันจะกระตุกผมมีความรู้สึกว่ามันจะกระตุกก็ต่อเมื่อเราปะทะกันแบบเละเทะ ว้าวโหสองทิศทางเลยไม่รู้จะยิงยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
Objective Bravo is compromised.
แม่งโผล่มาแบบ โบ๊ะบะเลย
Securing Alpha.
อือหือ ตรงไหนวะแม่งเข้าด้านหลังอีก โอ้วิวสวยยิงไข่หน่อย
Enemy securing Alpha. Objective Alpha is compromised.
โอ้โห กูโดน marksman rifle ยิงเป่าหัวเลยเนี่ย
Securing Charlie.
เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวกลัวกูสุนหัวแรงมานะ เป็นไปไม่ได้ยิงไม่ตาย
Objective Bravo is
เออผ่านไปหนึ่ง
Changing mag!
ไปได้ละโอเค ว้าวลูกซอง โอ้โห
Securing Alpha. Securing Alpha. Enemy securing Charlie. Threat neutralized! You're clear! Secure Bravo. Changing mag! The enemy controls two objectives. Get after them.
ไปไหนวะ โอ้เข้าหัว เออตาย โอ้โห แอล เอ็ม จี
Enemy securing Charlie. Secure Bravo.
ว้าว เอ็ม สิบสาม บรีม
Changing mag! Covering your six!
โอ้โห อาก้า ระยะหวังผลเลย รอโผล่รอโผล่ โอ้โห
Secure Bravo. Enemy securing Charlie.
ไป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 เกมนี้ ไม่มีคำว่าบอทครับมีแต่คนล้วนๆเยอะเนี่ย
Securing Alpha. The enemy captured all objectives. Fight back. Enemy U A V active. Secure Bravo. Secure Bravo.
อือหือ หัวหลุด
Securing Alpha.
บอกได้อย่างเดียวว่าหัวหลุด
Securing Charlie.
โอ้โหยิงตอบโต้อะไรไม่ได้เลย แม่งมาเป็นที่เลย
Securing Alpha.
เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนมันมองหลังมาอยู่ด้วยนะ เฮกช็อตเข้าไป โอ้ไม่ได้อ่ะ <laughs> มันน่าจะเพิร์กกันไฟมามั้งเนี่ย
Two objectives secure.
มันเลยยิงไม่ค่อยนี่ อุ๊ยอุ๊ย
Gaining ground. Push up. Enemy securing Charlie.
เผลอไม่ได้เลยเผลอปุ๊บโดนเลย
Changing mag!
บอกไก่
Enemy securing Charlie.
อุ้ย อุ้ย เอ็ม โฟร์ เฮ้ย เอ็มโฟร์
Enemy U A V active.
ทำไมมันแรงจังวะ
Objective Charlie is compromised.
สงสัยน่าจะใช้กระสุนเจาะเกราะ
Get it back. Secure Bravo.
ใช้กระสุนไฟ มันต้องแล้วหวังผลหน่อย
Enemy securing Alpha.
ปาประบัง โผล่ไหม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 
The enemy captured all objectives. Fight back.
ว้ายแตก กล้องเรา มองยากหน่อย
Securing Alpha.
มันเล็ก
Got you covered! Alpha secure.
โอ้ยป้ากระบัง กูมองไม่เห็น ช่วยทัน โอ้ไม่ทันเพื่อแตก โผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไหมโผล่หัวนะ
Secure Bravo.
ไม่ ไม่ควรวิ่งเปิดมาได้
Enemy securing Alpha.
เป็ดก
Secure Bravo.
ู
The enemy controls two objectives. Get after him.
เข้าด้านนี้ เออ ยิงดักรอก่อนเลย
Enemy U A V active.
เฮ้ยกระสุนหมด มาดิมาดิมาดิ ใครไปก่อน ขอเพิ่มกระสุนหน่อยไม่ไหวแล้วกระสุนจะหมด เฮ้ยเหมือนมีคนมอง โผล่ไหมโผล่ไหม
Enemy U A V active.
One one requesting recon at this time.
Copy that. U A V.
แตกหนึ่ง
Enemy U A V active.
เพื่อเราล่วง thank you <laughs> reload กระสุนพอดี เฮ้ยเราจะแพ้แล้วว่ะสกอร์ไม่เป็นไรเล่นเอามันอย่างเดียว เกมนี้เราต้องเล่นเอาเครียดครับไม่ต้องเล่นเอาชนะ เล่นแค่มันพอ
Be advised, U A V is exiting the A O. Enemy securing Alpha. Secure Bravo. The enemy captured all objectives. Fight securing Charlie. Charlie secure.
Changing max!
ว้าย <laughs> เออไม่เป็นไรกระสุนจะหมดพอดี
The enemy's advancing.
อืมโดนเต็ม
Secure Bravo.
สตันเกเน็ต
Securing Alpha. Enemy securing Charlie. The enemy captured all objectives. Bravo secure. Alpha secure.
ต้องมี โผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไหม
Enemy securing Bravo.
โผล่ไหมโผล่ไหมไอ้โผล่นะไอ้โผล่กูไปต่อ
Enemy securing Bravo.
คือเราถ่ายด้านนู้นละโอเคจบเกม
Mission compromised. We've been defeated.
โอ้โห กิ้ง มาดูสกอร์กันว่าเราตายว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่ ฆ่าสิบสองตายยี่สิบสอง <laughs> ไม่ใกล้เคียงเลยโอ้ย ไม่มีอาวุธไหนแน่นอนเพราะว่าของเราเต็มหมดละ โอเค ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับผมสำหรับ สำหรับเกม Call of Duty Mobile แล้วก็ตัวปืน ตัวปืนเอ่อ B A H B นะครับผม โอเค หรือ เอ็ม ซี เอ็กซ์ Spear นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า